มีน้องๆแรงงานถามมากันเยอะมากว่าหนูใช้สิทธิ์บัตรสามสิบบาทเนี้ย จะสามารถที่จะเบิกในโรงพยาบาลอื่นๆที่ไม่ใช่โรงพยาบาลที่เราใช้สิทธิ์ได้ หรือไม่ค่ะอ่ะก็คือสามารถเบิกได้ในกรณีฉุกเฉินนะคะแต่ในกรณีของที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเราไปตรวจที่โรงพยาบาลมะขามเราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้โรงพยาบาลไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะอ่าก็คือเราตรวจที่มะขามก็จริงแต่สิทธิ์ของเราขึ้นอยู่กับคิชกูฏหรือขึ้นอยู่กับต่างอำเภอแต่ละอำเภอที่เราอยู่ใกล้เราสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์นั้นๆได้เลยค่ะ แล้วก็ในกรณีที่เราเจ็บป่วยหนักๆจริงๆทางโรงพยาบาลเขาก็จะดูตามดุลยพินิจนะคะแล้วก็ส่งเข้ามาในโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือทางการแพทย์ครบวงจรมากกว่าค่ะ